ฮัลโหลวันนี้กลับมากรุงเทพแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้อยู่ขอนแก่นแล้วนะ แล้วพี่ก๊อฟพามาที่นี่น่ารักมาก ดูสิ โอ้โหอันอันนี้ที่จอดรถนะคะ เรายังไม่ได้ถึงข้างในอะ ลองเดินเข้าไป ตามพี่ก๊อฟเหมือนเดิม ตายแล้วช่องนี้พี่ก๊อฟจะดังกว่าฉันแล้วล่ะ โอ้ย Secret Garden ทางเข้ายังไม่เห็น นี่กำลังชมว่าสวยมากยังไม่ได้เห็นตัวหลัง ตัว building บ้านหลังนี้ชอบมาก โอ้ยสวย สวยจังเลย อืม
ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยมันเป็นบางเส้นที่ถูกน้ำท่วม แต่ตอนที่เขาเห็นตอนแรกเนี่ยืน้ำท่วมแล้วมันก็ค่อนข้างจะทรุดโทรมละ
อ ม
บ้านหลังไหนครับอันนี้
ทั้ง
ผุพัง
ใช่ค่ะที่เหลือคือเอาเฉพาะชิ้นส่วนบางส่วนมาประกอบเป็นตัวบ้าน
เหลือเมื่อกี้เนี่ยที่เห็นคือ โอ้
แต่ว่าเรือนหลังเนี้ย
ยสวยมาก
เอากลับมาทำเป็น Heritage Bar เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ตายแล้วสวยจัง
แล้วตรงนี้เป็นเป็นเป็น
ใครเบื่อ นอนกรุงเทพ เชิญมานี่เลย ไม่ต้องไปไกล มานอน อ๋อ นี่คือบาร์
มามีทั้งหมดหกห้องก็ได้เป็นคู่ทำไปห้องคู่ก็สิบสอง
โอ้โห
สิบสอง ใช่ถ้าห้องคู่นะคะ แต่ถ้านอนเดี่ยวก็ได้แค่หกห้อง
ถ้ามันนอนมันต้องมาแบบ
ต้องมาปาร์ตี้
แบบหก
หก family
หกเพื่อนอ่ะ อ๋อจริงๆอันนี้อ๋อมันต้องมา
ค่ะนี่คือข้างหน้าบ้านเราจริงๆถ้ามีท่าเรือตรงนี้เสร็จนะคะก็เข้ามาทางฝั่งซ้ายมือเนาะฝั่งตรงข้ามจะเป็นวัดสุวรรณารามซ้ายมือจะเป็นอุทยานศิริราช ถ้าไปทางซ้าย
เพราะธรรมดาเราจะเอาเรือออก
ค่ะ แต่เนี่ยมันมีสะพานตรงนี้ค่ะพี่ริก้ามันก็สามารถพายเรือใหญ่
อ๋อไม่ได้ใช่ใช่
จากตรงที่ก็คือท่องเที่ยวแล้วคือก็จะเปิด ที่จะไป ก็จะสวย
ห้องนอนนะคะ เดี๋ยวจะพาเขาไปดูห้อง peaceful มากเลย แล้วแอบดูพี่ก๊อฟอีก อ่า โอ้ย สวยมาก เปิดออกไปเห็นของดู
ตอนนั้นกรมศิลปากรนะคะมาวาดให้เราแล้วก็มานั่งดูที่คลอง bangkok
อ๋อ
คลอง bangkok มีอะไรบ้างแล้วเขาก็มานั่งดูตอนหลังแล้วเขาวาดรูปมาเป็นตัวแม่
โอ้โห ขนาดนั้น
ขนาด
กรมศิลป์
คนที่หรออยากให้
ไม่น่าเชื่อ ว่า คนต่างชาติจะ เห็น โอ้ย อันนี้ห้องน้ำสวย มาก โอ้ย โอ่งเห็นน่ะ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 
ทองเหลืองแล้วก็ใช้อาบตักอาบ
โอ้โห
โตมากค่ะ
เนี่ยเป็นคนต่างชาติที่เห็นคุณค่าของ culture ไทย
วันที่จะแต่งงานคุณพ่อมอบให้ และสีสันนี้ก็เป็นสี original เลย
บอกพี่ก๊อฟหรือยังเรื่อง ฝ้า
บอกเอ่อพี่กอล์ฟขาข้างบนนี้เป็นน้องๆจากศิลปากรมา paint ให้นะคะ ไปนั่ง observe อยู่ที่คลองบางกอกน้อยดูว่าคลองบางกอกน้อยเนี่ยมีอะไรบ้าง ใช้เวลาเป็นวันเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็มา paint ให้ ห้องนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเรือนหอเขาก็เลยอยากให้เห็นว่ามีนกมาทำรังมีเต่าแล้วมีครอบครัวเต่าเนี่ยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว
สวยมาก อ๋อ
ให้ความอบอุ่นจะเป็นคนละโทนกับทางฝั่งนู้น
อ๋อไม่น่ามีเต่าตรงนี้ อิมีกระเป๋าด้วย อ๋อไม่ใช่ละคัง
เหมือน
นึกว่าหลุยส์วิตตอง
อันนี้ก็ห้องน้ำก็จะ
มี อ๋อ อันนี้ไม่มีโอ่ง
สวยเนาะ
เขาเก่งนะ
ใช่
คุณเจ้าของนี่เก่งมาก
ต้องเจอค่ะพี่ก้านหนู
ว้าย ก๊อฟ ขา จะเป็น deco ก็ไม่ โอ้โห ไม่ deco จะ
ตู้เดิม
นี่ตู้เดิมป่ะคะ
ตู้เดิมค่ะอ๋อขอโทษค่ะตู้เก่าที่เอามาแล้วก็มาแต่งแล้วห้อง
อืม จะออก deco
ใช่พยายามจะหาให้มัน
deco
ก็ว่าต้องเป็นใช่แน่ๆเลยก็เคยเห็น เคยนั่งเรือผ่าน
อืม
อืม เหมือนน้ำกำลังท่วมเลยตอนนั้น
โอเคเขาไม่ให้ ใส่แพมเพิร์สค่ะ เขาก็งงนะ